หลีหอมหอมสามสี่
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม ตำรวจคะหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่ 13 ตอน2ยามเห็นจะได้ มีชายคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผิวดำแดงร่างใหญ่ๆก็มาจับก็มาจูบก็มาลูบก็มาคำและเขาก็ยำและเขาก็จี้และเขาก็วิ่งหนีไป หนูเป็นนักเรียนป
เอา
.1 คุณครูใจดีทุกคน
นักเรียนป .1 ไปเบิ่งดู
วันหนึ่งละครูสอนหนูว่าหออาหะหออาหาหออีหิหออีข้ามไปเลย
เคยได้ยิน
เอา
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูกินเหล้านอนเวนเด็กๆเอายางมาเต้น คุณครูนอนเวนเด็กน้อยเต้นยาง กกก ขอขอขอ
เอา
กิงก่องแก้วแมวยังตกตาราง ไม่มีผักตกกะก่อไผ่ ผู้ใดอยากได้ เอาไม่ไปเคลียร์เอา
อุ้ย
ดูแลหน่อยครับกับผม เจ้านาย
โอ้ย